เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรพนายุทธเชยบานนะคะ อาจารย์ประจำวิชากระบวนทัศน์ใหม่ในการบริหารและการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ ดิฉันนางสาว Amonrat143 นะคะ รหัสนักศึกษา 63120605135 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคำศัพท์นะคะ ทั้งหมด 20 คำนะคะ เป็นการส่งการบ้านครั้งที่ 3 นะคะผ่านคลิปวิดีโอนะคะ ค่ะเรามาเริ่มกันคำแรกเลยนะคะคำแรกก็คือคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ Computer Assisted Instruction เนาะเป็นคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะหรือว่า CAI นั่นเองเนาะก็คือคอมพิวเตอร์ช่วยสอนหรือโปรแกรมช่วยสอนคือสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนอันหนึ่งนะคะหรือว่า CAI เนาะคล้ายกับสื่อการสอนอื่นๆ อย่างเช่นพวกวิดีโอช่วยสอน บัตรคำช่วยสอนหรือว่าโปสเตอร์เนาะ ค่ะต่อไปนะคะข้อ2นะคะ Computer Aided Instruction ก็คือเหมือนกันกับข้อแรกเลยนะคะ ต่อไปข้อ3นะคะข้อ3 Interactive Video นะคะก็หมายถึงสื่อผสมที่สามารถโต้ตอบกับผู้ใช้ได้นะคะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถจัดการกับข้อมูลภาพแล้วก็เสียงนะคะให้แสดงผลบนจอในลักษณะที่สามารถโต้ตอบกับผู้ใช้ได้ค่ะ ต่อไปข้อ3ข้อ4นะคะ ข้อ 4 ก็คือ Hypermedia ก็คือสื่อหลายมิตินั่นเองเนาะมีความหมายเหมือนมัลติมีเดียเลยนะคะ หรือบางครั้งก็เรียกว่า Hypertext นะคะ ซึ่งมี การผสมผสานของข้อความภาพแล้วก็เสียงหรือว่าวีดิทัศน์ในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆนะคะ เพื่อ ทำให้เกิดความตื่นเต้นเร้าใจเนาะ ต่อไปนะคะข้อ 5 ก็คือ educational innovation นะคะก็คือนวัตกรรมทางการศึกษาหมายถึงการนำเอาสิ่งใหม่ๆนะคะซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของความคิดหรือว่าการกระทำเนาะ รวมทั้งสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่เข้ามาใช้ในระบบการศึกษาเพื่อมุ่งหวังที่จะเปลี่ยนแปลงที่ มีอยู่เดิมนะคะให้ระบบการจัดการศึกษาไป มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเกิดการเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วเนาะแล้วก็มีแรงจูงใจในการเรียนอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 6 เนาะ non grade school เนาะก็คือการเรียนแบบไม่แบ่งชั้นคือการเรียนสำหรับโรงเรียนที่มีขนาดเล็กนะคะซึ่งการสอนของครูก็จะเป็นการสอนเป็นทีมไม่ใช่การแยกกันสอน จึงทำให้นักเรียนเนี่ย ไม่แบ่งชั้นกันนะคะ แล้วก็เกิดการตั้งใจเรียนอย่างจริงจังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประสบผลสำเร็จ แล้วก็เป็นการประสบความสำเร็จมากกว่าโรงเรียนแบบทั่วไปอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 7 เนาะ โปรแกรม Textbook ก็เป็นแบบเรียนสำเร็จรูปนะคะ หรือว่า บทเรียนที่ผู้สอนนะคะจัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ในแต่ละสาระการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในแต่ละบทเรียนนะคะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ Team Teaching ก็คือการสอนเป็นคณะนะคะ เป็นกระบวนการเนาะที่เกี่ยวข้องกับการสอนของครูนะคะ ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปนะคะที่ช่วยกันร่วมมือร่วมใจในการสอนในการวางแผนนะคะ การ ปฏิบัติตามแผนแล้วก็การประเมินนะคะ การประเมินประสบการณ์ <coughs> การสอนแบบนี้นะคะจะเป็นคณะนะคะ เป็นการใช้บุคลากรอย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 9 School within School นะคะคือโรงเรียนภายในโรงเรียนนะคะ ก็คือโรงเรียนสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีการแบ่งเป็นขนาดเล็กหลาย ๆ โรงเรียนนะคะมีอิสระในระบบการจัดการ แล้วก็แยกเป็นนิติบุคคลเนาะในแต่ละโรงเรียนก็จะเป็นการบริหารงบประมาณ แล้วก็การวางแผนนะคะ ก็จะใช้เป็นโปรแกรมการเรียนวางแผนเนี่ยเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าจะ ใช้ การดำเนินการด้านต่างๆ หรือว่าด้านความปลอดภัยนะคะ หรือว่าอาคารสถานที่เนี่ยจะเป็น โรงเรียนใหญ่เป็นคนบริหารจัดการเนาะ ต่อไปนะคะข้อ 10 Learning Center ก็คือศูนย์การเรียนรู้เนาะเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่บูรณาการระหว่างการใช้สื่อผสมกับกระบวนการกลุ่มนะคะ เน้นกิจกรรมเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดการเรียนรู้การจัดประสบการณ์แล้วก็การเรียน ผู้เรียนก็จะประกอบกิจกรรมการเรียนรู้นะคะด้วยตนเองโดยใช้สื่อการสอนแบบผสม แล้วก็ กระบวนการกลุ่มก็จะสร้างความสัมพันธ์เข้าช่วยในการเรียนการสอนอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 11 flexible scheduling นะคะ ก็คือ flexible นะคะก็คือเป็นการปรับตัวเข้ากับ สถานการณ์ หรือว่าเป็นการยืดหยุ่นเนาะส่วน scheduling นะคะก็คือการจัดลำดับงานนะคะ รวมแล้วก็คือเป็นตารางงานที่สามารถยืดหยุ่นได้ หรือว่ากำหนดการที่ยืดหยุ่นได้นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 12 Open University ก็คือมหาวิทยาลัยเปิดนั่นเองค่ะนะคะ ก็คือสถาบันอุดมศึกษาที่จัดการเรียนการสอนในระบบเปิดนะคะที่รับผู้เรียนนะคะเข้าเรียน แบบไม่จำกัดจำนวนนะคะไม่ขึ้นไม่จำเป็นต้องแบบว่า มีชั้นเรียนนะคะ เหมือนมหาลัยทั่วไปเนาะ แต่จะใช้รูปแบบศึกษาทางไกลนะคะ จะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลายชนิดนะคะ มีกระบวนการผลิตเป็นระบบนะ ทั้งที่เป็นหลักแล้วก็เป็นสื่อหลักแล้วก็สื่อเสริมเนาะ ต่อไปค่ะ 13 Web Based Learning ก็คือ WBL นั่นเองนะคะ เป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่อาศัยเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะคะ โดยมีการใช้ TCP หรือว่า IP เนาะ เป็นโปรโตคอลหลักในการถ่ายโอนข้อมูลนะคะ เป็นรูปแบบในการประยุกต์ใช้คุณสมบัติของไฮเปอร์มีเดียนะคะ ต่อไปข้อ 14 นะคะ ข้อ 14 Online Mentoring นะคะ ก็คือ Mentoring ก็คือการสอนงาน การแนะนำ การบอก หรือว่าการถ่ายทอดความรู้จากประสบการณ์นะคะ ต่อไปก็คือออนไลน์ก็คือการสอนหรือว่าการเรียนนะคะ ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ พอรวมเข้ากันแล้วก็คือเป็นการสอนงานโดยที่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ให้คำปรึกษาแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือผู้ปฏิบัติงาน โดยมุ่งไปที่การบอกวิธีการปฏิบัติงานนะคะผ่านทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 15 นะคะ Virtual Classroom นะคะ ก็คือห้องเรียนเสมือนนะคะ หมายถึงการเรียนการสอนที่กระทำผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ที่เชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ของผู้เรียนนะคะ เข้าไว้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้ให้บริการเครือข่ายนั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ 16 นะคะข้อ 16 ก็คือ artificial intelligence นะคะ ก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะคะ ก็คือวิทยาการด้านปัญญาที่จะมาช่วยให้มนุษย์แก้ปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ โดยสร้างหุ่นยนต์ให้สามารถทำงานได้เหมือนมนุษย์นะคะ หรือจะใส่ซอฟต์แวร์ปัญญาประดิษฐ์ลงไปในคอมพิวเตอร์นะคะ ให้คอมพิวเตอร์เนี่ยช่วยจำลองการทำงานต่างๆ เลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์เลยนะคะ โดยจะเน้นตามแนวคิดแบบสมองของมนุษย์เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ 17 asynchronous interaction นะคะ ก็คือการปฏิสัมพันธ์ต่างเวลานะคะ เป็นการส่งแบบ asynchronous เป็นกระบวนการสื่อสารในรูปแบบของการเขียน เพื่อใช้สื่อสารกันในระหว่างสมาชิกกลุ่ม ซึ่งอยู่ต่างสถานที่แล้วก็สื่อสารกันต่างเวลาหรือที่เรียกว่าการปฏิสัมพันธ์ต่างเวลานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อ 18 synchronous interaction ก็คือการปฏิสัมพันธ์เวลาเดียวกันนะคะ ก็คือการส่งแบบ synchronous เป็นการสอนในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับการสอนแบบปกติในห้องเรียนที่สุดค่ะ อาจารย์เนี่ยสามารถถามตอบแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนได้ทันที แล้วก็มีการสื่อสารสองทางโดยไม่ต้องรอเวลาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะข้อ 19 Collaborative learning ก็คือการเรียนรู้ร่วมกันนะคะเป็นสถานการณ์ที่คนมากกว่า 2 คนนะคะต้องการเรียนรู้บางอย่างนะคะร่วมกันเนาะซึ่งต่างจากการเรียนเพียงลำพังที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ จากทักษะหรือทรัพยากรของผู้อื่นได้ ดังนั้นนะคะองค์ความรู้จึงเกิดได้ผ่านการที่สมาชิกปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ โดยมีความสำเร็จของกลุ่มและทุกคนเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญของการเรียนรู้กระบวนการเรียนรู้รูปแบบนี้ ผู้เรียนจะเป็นผู้กำหนด เนื้อหาด้วยตนเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 20 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ knowledge engineering นะคะก็คือวิศวกรรมความรู้หรือว่าปัญญาประดิษฐ์ค่ะเป็นการประกอบด้วยเทคนิคแล้วก็เครื่องมือในการหาความรู้เนาะไปสร้างเป็นระบบเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะที่มีพฤติกรรมในการแก้ปัญหาหรือว่าตัดสินใจนะคะคล้ายมนุษย์เลยหรือว่า คล้ายกลุ่มมนุษย์นั่นเองเนาะ สำหรับการนำเสนอทั้งหมด 20 คำนะคะ ดิฉันก็ได้นำเสนอไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆหรือว่าผู้ที่เข้ามารับชมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางสาวอมรรัตน์ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ